สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสมคิดครับ
เอ้ยมะลิจ้าสมคิด
อ่า ครับ
นอกจากเส้นผมแล้ว เอกก็อยากรู้ว่าสำนวนที่ใช้คำว่าเส้นผมนะนะ
อ่า อ่าสำนวนที่เกี่ยวกับเส้นผม
มีบอมีบอ
นี่วันนี้ผมเลย
ยังไง
กำลังเป็นเลย
เป็นจังได
I'm having a bad hair day.
Bad hair day
A bad hair day
อ๋อ
วันผมแย่ๆวันแบบวันหัวฟู
วันผมแย่ๆไม่เป็นไรนะ
ไม่ใช่ผมมันแย่มากเลย
ใจเย็นๆเอาฟังก่อน
คือ I'm having a bad hair day ก็คือเคยเจอวันที่เราตื่นขึ้นมาแล้วแบบรู้สึกว่าหัวมันทรงผมมันแบบมันฟูกว่าเดิมมันเหนียวกว่าเดิมสระแล้วเซ็ตแล้วแต่มันไม่รอดทำไมวันนี้ผมของผมมันเซ็ตไม่ได้อะมันจะมีเป็นบางวันเคยไหม
มันเป็นแบบวันไม่ได้ดั่งใจแบบนี้ใช่ไหม
วันแบบเหมือนแบบอากาศมันเปลี่ยนแปลงหรืออะไรบางอย่างมันทำให้เส้นผมเรามันไม่อยู่กับที่
อ๋อ
It's a bad hair day ก็เลยต้องใส่ hair band อ่ะก็ a bad hair day ก็คือวันทรงผมแย่ๆวันที่หัวฟู
อืม ก็อย่าลืมเอาสำนวนลองไปใส่กันเบิงนะจ๊ะ เกี่ยวกับเส้นผมจ้า